สวัสดีครับน้องๆทุกคนวันนี้ก็อยู่กับพี่ตีน้อยเช่นเดิมนะครับกับช่อง Tnoimaru Channel ก่อนอื่นก่อนใดก่อนที่เราจะไปเริ่มเรื่องอะไรกันเนี่ยพี่ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับโปรมารุที่น้องรู้จักกันพี่ไม่รู้จักเลยสักนิดเดียวนะครับและพี่ไม่เล่นโปรและไม่สนับสนุนให้น้องๆเล่นโปรอย่าไปหาเล่นกันนะครับเลิกเล่นไอโปรมารุอะไรนั่นน่ะ โอเควันนี้คลิปที่พี่จะมานำเสนอแน่นอนว่าจะต้องเป็นคลิปของ Blox Fruits ที่มันกำลังจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างขึ้น และขอโทษด้วยที่พี่มาช้านะซึ่งจริงๆพี่ควรจะมาเร็วกว่านี้เพราะพี่ได้รับอัปเดตนี้ได้รับข่าวสารนี้มาจาก Top Secret เลยและนี่จะเป็นบทสรุปของ chapter 1ว่ามันเป็นเรื่องราวใดๆที่เกิดขึ้นนะแน่นอนครับถ้าน้องได้ดูคลิปของต่างชาติอาจจะได้เห็น Silver Bullet นะครับโทษทีฮะ Silver Bullet Silver Bullet นั่นแหละเป็น chapter ของเนื้อเรื่องแรกของ Blox Fruits ที่ได้ออกมาแล้วนะครับก็ว่ามันเกิดอะไรขึ้นวันนี้คลิปนี้พี่จะสรุปให้ฟังว่า chapter 1เนี่ยมันมีเรื่องเล่ามีเรื่องราวและบทสรุปอะไรบ้างที่เกิดขึ้นใน chapter ที่ 1 แน่นอนครับว่าหลายๆคนจะบอกว่า Control Rework Gravity Rework หรืออะไรก็ตามนะที่น้องๆเห็นกันเดี๋ยวพี่จะสยบบทความพวกนั้นให้น้องภายในคลิปหน้าไม่ใช่คลิปนี้นะขอโทษด้วยเพราะว่าคลิปนี้เป็น chapter ที่1มา เรื่องราวนี้มีหลาย chapter ก็ติดตามดูกันนะครับโอเคครับใน chapter ที่ 1 เกาะของเรานะฮะเกาะที่เราอยู่กันทุกๆวันเรานั่งแลกผลกันทุกๆเดือนเรานั่งแลกผลหาผลแลกพี่ครับพี่ครับขอแลกมังกรหน่อยครับพี่ครับพี่ครับอยากได้เยติครับขอแลกหน่อยครับพี่ครับขอแลกคิดสวนหน่อยครับนั่นแหละครับ เกาะนั้นก็คือเกาะเต่าของเรานะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้เล่ามาว่าเกาะเต่าของเราเนี่ยกำลังจะถูกโจมตี มีการปรับเปลี่ยนเพราะว่า มีอุกกาบาตหล่นลงมาในเกาะเต่าของเราสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นแน่นอนครับว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจากเหตุการณ์นี้เกาะเต่าของเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแน่นอน ซึ่งอุกกาบาตที่หล่นมานั้น น้องๆรู้ไหมครับว่ามันหล่นมาได้ยังไงมีสิ่งที่น่าสงสัยมากกว่านั้นอีกนะครับก็คือมีเงาปริศนาสวมฮูดปรากฏตัวเนี่ยจากจุดที่อุกกาบาตตกเมื่อมีคนพยายามเข้าใกล้พวกเขากลับหายไปอย่างไร้ร่องรอยเรื่องนี้เป็นแค่เหตุการณ์ธรรมดาหรือว่าเป็นสิ่งที่ทรงพลังกำลังจะมาถึงเราต้องติดตามตอนต่อไป ไม่สิเราต้องติดตามอัปเดต แน่นอนครับว่าจากเนื้อเรื่องที่ได้รับข่าวสารมานะครับเกาะเต่าของเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะฮะโดยการเพิ่มบอสเจ้า mini boss หรือเป็น raid เป็นอะไรตอนนี้พี่ก็ยังไม่ทราบนะครับโทษทีแล้วก็เพิ่มเติมนะครับจาก chapter นี้เนี่ยก็คือมีการพูดถึงเรื่องของการต่อสู้ศึกผลไม้ในต่างประเทศบอกว่าเฮ้ย
มันโกงไปไหมผลไม้นู้นโกงไปไหมผลไม้นี้โกงไปไหม
แน่นอนครับเขาปรับแล้วครับเขาปรับอะไรเขาปรับสมดุลนะครับอัปเดตนี้ก็จะทำการปรับสมดุลจริงๆไม่ใช่อัปเดตนี้หรอกจริงๆมันปรับไปแล้ว น้องๆไม่รู้นะหลังจากที่ได้ทำการ mini patch นะครับ mini patch ก็คือปรับไอตัว Gravity ให้เราไม่สามารถกดซื้อจากในเกมและคนที่มีก็ไม่สามารถ gift ได้อย่างที่น้องๆเห็นกันเลยนะครับ แน่นอนว่าผล Gravity เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น เราจะต้องติดตามตอนต่อไปนะ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 28 พี่อัดคลิป chapter 1ในวันนี้ ซึ่งช้าไปถึง 8 วัน พี่ขอโทษน้องด้วย และแน่นอนครับ พี่ก็จะมาบอกว่าเมื่อวันที่ 21 มันเกิดอะไรขึ้นนะ ก็คือผลเยติและผลมังกรนะครับโดน nerf เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยการ mini patch ของแอดมิน การ mini patch ครั้งนี้เนี่ยทำให้มังกรเบาลง ก็คือปรับให้มันสมดุลนั่นเอง แล้วก็มีการปรับตัวของเยติในการ spam skill อะไรพวกนี้ให้มันแบบลดความรุนแรงลงนะ ให้มันต่อสู้ balance มากขึ้นนะครับ
และที่มีอีกนะครับในวันที่ 21 หรืออาทิตย์ที่แล้วนะครับ มันมีการตั้งกระทู้คำถามที่อินดาจะเป็นคนมาตอบนะ
หัวข้อที่ถูกยกขึ้นมาเนี่ยเขาถามขึ้นมาแน่นอนครับว่า topic หนักๆเลยก็คือว่าเขาบอกว่าเซิร์ฟเวอร์ place ที่ 3 ก็คือโลกที่ 3 ของเราเนี่ยทำไมมัน lag จังเลย ก็คือไม่เหมือนโลกแรกกับโลก2อ่ะทำไมผู้เล่นแบบระดับ top ถึงต้องไป PVP กันที่โลก 2 โลก 1 ทั้งที่เรามีโลก 3ทำไมโลก 3 ถึงไม่แก้ ก็แน่นอนนะครับโลก 3 เนี่ยด้วยความที่ว่ามันมี Objective ค่อนข้างเยอะก็คือมีเกาะเยอะนั่นเองนะมันก็มีเรื่อง polygon อะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะมันก็เลยทำให้ lag เป็นธรรมดาและอีกอย่างนี้ไม่นับถึงไอ้พวกโปรต่างๆ ที่มันไปฟาร์มอยู่โลก 3 นะโทษทีนะพูดแล้วมันขึ้นนั่นแหละครับมันก็เลยทำให้การแก้เนี่ยค่อนข้างลำบากนิดนึงนะหัวข้อที่ 2 ในการยกคำถามขึ้นมานะครับก็คือ PVP เนี่ยรู้สึกว่าผมอ่ะหัวค่าหัวแค่ 2 ล้านเองแต่ผมอยากจะ PVP กับ 30 ล้านอ่ะแต่ผมอยากเล่นแบบไม่มี buff อ่ะทำได้ไหมแน่นอนครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมาเกมก็ตอบว่าเดี๋ยวเราจะปรับให้นะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราก็อยากให้มัน PVP ได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็แน่นอนครับว่า My Game เนี่ยได้พูดถึงเรื่องของ Hitbox ตัวละครต่างๆ ที่บางทีเนี่ยสามารถทำ bug ได้โดยการใช้ตัวละครตัวเล็กตัวกลมๆไอ้ mini size อะไรพวกนี้ต่อให้เกม Blox Fruits เองเนี่ยจะปรับเป็น R6 แล้วก็ตามนะแต่มันก็ยังมีการ bug ของ Hitbox ต่างๆ ซึ่งแน่นอนว่า patch นี้ก็จะได้รับการแก้ไขเหมือนกันก็คือตัว Hitbox Damage เนี่ยจะทำให้มันเป็นธรรมดามากขึ้นนะและแน่นอนว่าการ patch ครั้งนี้มันจะส่งผลให้ skill ของผลไม้บางผล และ skill ของดาบรวมถึงหมัดรวมถึงอาวุธปืนบาง skill เพิ่มและลด cooldown ลง ซึ่งรายละเอียดพวกนี้เดี๋ยวพี่จะมาอธิบายทั้งหมดหลังจากที่เขา patch มานะมันก็จะมีแค่บางชิ้นเท่านั้นที่เพิ่มลดขึ้นมา ส่วนใหญ่คิดว่านะส่วนตัวของพี่นะครับอันนี้คือความคิดส่วนตัวของพี่คิดว่าน่าจะอาวุธหรือ item ที่เราใช้ค่อนข้างบ่อยนะที่จะมีการปรับลด cooldown คงจะไม่ปรับทั้งเกมหรอกถ้าปรับทั้งเกมเหนื่อยแย่เลยนั่นแหละครับ แล้วก็มีคำพูดที่ชัดเจนจากไมเกมว่าก็หมดยุคแล้วนะที่จะโดนเยติกับมังกรไล่คำถามต่อมาผลไม้เนี่ยจะถูก rework ไหมไอ้ผลไม้ control เนี่ยจะถูก rework หรือเปล่าแน่นอนครับเรื่องนี้เนี่ยสุดท้ายอินดาก็ออกมาพูดเองนะก็เท่าที่คนติดตามก็นั่นแหละเราก็อยากจะ rework นะไอ้ control นะแต่ว่ามันมีเรื่องราวพอดีว่ามันมีเรื่องราวที่เขาได้วางแผนกันในกลุ่มในระยะการอัปเดต 1 ปีนี้นะในปีนี้นะครับมีการอัปเดตตารางไปถึงสิ้นปีเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่า control ก็อยู่ใน list การ rework เหมือนกันแต่ไม่ใช่อัปเดตนี้ครับผมอันนี้คือตามที่พี่รู้ณปัจจุบันนะครับยังไม่ใช่อัปเดตนี้ที่เป็น Control Rework ด้วยสาเหตุใดๆก็ตามนะครับซึ่งแน่นอนว่าคำพูดนี้มันเหมือนกับว่าเขาอาจจะ rework หรือเขาอาจจะทำ skill ตื่นอันนี้เดี๋ยวเราไปรอดูคำตอบแท้จริงของเขาอีกทีนะครับแต่ว่าเขามี plan ที่จะทำ Control เนี่ยเปลี่ยนแปลงแน่นอนอยู่ที่จะเป็น Control Rework หรือ Control ตื่นนั่นเองนะครับ
ทีนี้คำถาม topic สุดท้ายนะครับที่เป็น top tier ในวันที่ 22 นะ ไม่ใช่วันนี้นะ วันนี้เนี่ยเป็นอีกคลิปหนึ่งน้องไปรอดูอีกคลิปหนึ่งส่วนวันที่ 22 เนี่ย topic สุดท้ายเนี่ยคนที่ถามนะทุกคนที่ถามที่คนที่โหวตขึ้นมาเพื่อให้เป็นคำถามนะก็ถามว่ามันจะมีโลก4ป่ะไอทะเลที่ 4 มีไหมคนที่เป็นคนตอบก็คือ My Game นะตอบว่าผมเนี่ยคิดว่าโลก 3 มันก็ดีอยู่แล้ว มันก็ใหญ่กว้างใหญ่ไพศาลมีอีเวนต์มีอะไรเยอะแยะมากมาย ซึ่งแน่นอนอะโลก 3 ยังมีปัญหาเรื่อง lag เรื่อง Objective ที่ยังไม่ดีพื้นที่ว่างต่างๆ ที่เรายังไม่ได้ใส่นู่นนี่นั่น การที่จะเพิ่ม place ใหม่หรือทะเลใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องทำให้ทะเลเนี่ยดีทั้งหมดก่อนก็คือมีโลกของเราดีทั้งหมดก่อนโลก1เนี่ยก็โอเคแล้วโลก 2 ก็โอเคแล้วแต่โลก 3 ยังไม่โอเค ยังไม่ดีนะก็เลยยังไม่มีแผนปีนี้ก็ยังไม่มีแผนนะเพราะว่าโลก 3 เรายังไม่ดีโลก 3 ดีแล้วค่อยขยับไปโลก 4 ไม่งั้นคนจะไม่อยู่โลก 3 เลย คนจะไปอยู่โลก 4 และอีกอย่างเนี่ย3 place เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะมากพออยู่แล้วนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่ามีการพูดจากในกลุ่มของ contributor นะว่าเราเนี่ยจะเข้มงวดในการแบนโปรแบนผู้เล่นที่การทำการ black market หรือว่าการซื้อขายนอกเกมนะจะทำการลดจำนวนคนพวกนี้ลง เพราะว่าหลังๆอ่ะพักหลังๆอ่ะประมาณ 7-80%นะคนเหล่านี้ทำให้ผู้เล่นของเราเนี่ยต้องไปซื้อ ID พวกนี้มาเล่นสุดท้าย ID พวกนี้ก็เกิดปัญหาโดนแบนโดนแฮกจากเจ้าของสุดท้ายคนก็เลยไม่อยากจะเล่นเกมเรา เราก็เลยจะจัดการปัญหาเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโปรเอยไก่ตันเอยหรืออะไรเอยอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นผลดีสำหรับพวกผู้เล่นอย่างเรานะและแน่นอนก็เหมือนเดิมครับพี่ขอย้ำอีกทีว่าอย่าไปเล่นโปรแล้วไปซื้อไก่ตันน้องอยากฟาร์มน้องมาดูช่องพี่ให้พี่ช่วยก็ได้ แต่ตอนนี้พี่ติดฟิตแค่นั้นเองครับทีนี้เนี่ยมันมี topic อีก topic หนึ่งนะครับซึ่งเป็น topic ของยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียงของต่างประเทศเป็น star creator ของ Roblox ด้วยนะ มีการถามว่าเฮ้ยทำไมมังกรมันถึงใช้เวลายาวนานจังมีแก้ครั้งแรกแก้ครั้งที่ 2 เปลี่ยนครั้งที่ 3 เปลี่ยนครั้งที่4จดปัจจุบันมา rework ทำไมแม่งมังกรมันแก้ไม่จบสักทีหนึ่งเขาก็ถามขึ้นมาเฮ้ยทำไมมันยาวนานอะไรขนาดนั้นทำไมมันต้องนู่นนี่นั่น ก็มีใช้คำว่าทั้งทีมเลยแล้วกันทั้งทีมดีไซน์นะออกมาตอบว่ามังกรอ่ะมันเป็นเนื้อเรื่องที่ยาวนานก็จริง แต่ว่ามันเป็น story เพราะว่าเราออกมาทำทั้งเผ่านะเป็นทั้งเผ่ามังกร เป็นทั้งหมัดมังกร เป็นทั้งอย่างที่เกี่ยวกับมังกร อาวุธมังกร ปืนมังกร เราก็เลยอยากจะให้มังกรเนี่ยเป็นอะไรที่ rare item หรือว่าเป็นตำนานของมังกรไป ก็คือเหมือนกับเป็นเนื้อเรื่องของผลมังกรที่เป็นตำนานนั่นเองก็คือว่าผู้เล่นใหม่ที่เริ่มเล่นใหม่ยังไม่รู้จักผลมังกรสมัยก่อนที่ต้องบินลอดวงฟาร์ mastery ไปให้ถึง 600 เพื่อลอดวงเอาสีนู่นสีนี่สีนั่นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรู้ว่าของเดิมเป็นยังไง สามารถมาเริ่มของใหม่ได้เลย ได้รู้ story ใหม่ว่าอ๋อ story ของมันก็คือเผ่ามังกร หลังจากที่ทำเผ่ามังกรสุดทางของมังกรก็คือร่างมังกร เพราะว่าถ้าน้องได้ดูดีๆเนี่ยที่การทำ quest ของโดโจ มันจะมีกาชาที่สามารถสุ่ม skin มังกรได้ และแน่นอนว่า cosmetic ของ skin มังกรต่อไปเนี่ยก็จะสุ่มที่นี่นะครับซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่มีนะ ยังไม่มี cosmetic มังกรที่ขึ้นมา แต่ก็ไม่แน่นะครับใน chapter ที่ 3 หรือ chapter final เนี่ยเขาอาจจะใส่เข้ามาก็ได้นะและแน่นอนครับว่าอัปเดตครั้งนี้มันจะมาพร้อมกันกับการอัปเดตของ Easter Egg หรือการล่าไข่นั่นเอง ซึ่งถ้าน้องๆเคยได้ล่าไข่ในตัวของ Blox Fruits เนี่ยกิจกรรมล่าไข่ของปีนี้มาแน่นอน เนื่องจากในการประกาศครั้งนี้มีการบอกอีสเตอร์ไว้ว่าเฉพาะโจรสลัดผู้กล้าหาญเท่านั้นที่จะได้ครอบครองยานพาหนะในตำนานเขาบอกให้โทรเลยนะ 1555 SHA SHAFI นะครับ ซึ่ง SHAFI เนี่ยถ้าน้องแปลดีๆนะครับ มันก็คือชาไฟชาไฟเนี่ยเป็นเหมือนกับ ship อะ ship ไฟ ship ไฟเนี่ยเหมือนกับเป็นเรือพุ่งนะ เหมือนเรือจรวดอะครับเพราะเข้าใจไหมเหมือน ship ไฟ SHA ไฟนะครับน้องลองพิมพ์ในอีโมจิดู มันจะเป็นเรือไฟนะครับ ซึ่งเรือไฟเนี่ยความหมายที่นี้เนี่ยเราไม่รู้นะครับว่ามันหมายความว่ายังไง Easter egg เรื่องนี้เราจะต้องรอดูนะว่าชาไฟเนี่ยหมายความว่าไง แน่นอนว่าเขาเฉลยแน่ๆในอัปเดตนี้ไม่กันอีสเตอร์นี้ไม่โผล่มา และนั่นแหละครับ คือเรื่องราวทั้งหมดของเรื่องเล่า EP แรกของ Blox Fruits นะครับ นี่เป็น Official ข้อมูล Official นะครับ ที่ Blox Fruits ได้ทำการประกาศเป็นข้อมูล global ซึ่งจริงๆเนี่ยข้อมูลนี้เนี่ยสามารถรับฟังจากต่างประเทศได้นะครับ แต่ว่าเนื้อหาของแต่ละประเทศอาจจะปรับเปลี่ยนกันไปอยู่ที่คนเล่านะครับ ซึ่งจริงๆแล้วคลิปนี้มันต้องออกตั้งแต่วันที่ 22 23 นะ ซึ่งพี่ก็ต้องขอโทษด้วยที่อัดช้าไปนิดนึง
และสุดท้ายครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ให้พี่ด้วยนะครับ และเมื่อ Blox Fruits อัปเดตใหญ่เมื่อไหร่ผลอะไรที่ rework พี่จะเอาผลถาวรมาแจกน้อง 3 รางวัล คอมเมนต์ ID ของน้องไว้ในคลิปนี้ และอย่าลืมเข้า Discord พี่ที่อยู่ใต้ Description นี้ ถ้าน้องเป็นผู้โชคดี พี่จะประกาศรายชื่อผู้โชคดีใน Discord ของพี่อย่าลืมติดตามกันนะครับ ไว้เจอกัน EP 2 bye ครับ